สบายดีคุณลูกค้าเมเน่ถ้างานน้องเองจะมารีวิวเนาะเป็น Ford r a n g e r เนาะปีสองพันสิบห้าได้สุกท่านเด้อจักรสองจุดสองหกสปีดได้ทุกท่านเป็นเกียร์กระปุกเนาะเป็นตัวกระเทยได้ทุกท่านเด้อเป็นสีขาวหมกเนาะสดกำเนาใหม่ๆได้ทุกท่านเด้อจ่ายสดใจพรได้ใจก่อนสามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะดอกเบี้ยต่ำๆเด้อส่งไปใหม่ศูนย์จุดเก่าๆเปอร์เซ็นต์เนาะพรเงีวหาปีได้ทุกท่านเด้อ รถใหม่ๆงามๆทุกท่านโบต่มโบปีแน,น่นอนครับประกันเป็นสีขาวหมึกทุกท่านมีเซ็นเซอร์หนาล้างครบเนาะระบบตาเป็น LED ทุกท่านเนอ้อราคาขั้นนี้ถืออยู่6แสนหาหมื่นบาทเด้อราคานี้สมัต่อรองกันได้เนาะรถยูปากเซ่ทุกท่านเนอ้อ เป็นสีขาวหมวกงามๆทุกท่านโบตัมโบปีนแน่นอนครับประกันหายรถในหาหาเทารถเก่านี่เป็นปีซองพัชิภาซองพัชิโชค เดิมเดิมทุกชั้นเงามๆเลยโบตัมโบปีแน่นอนครับประกันหายโดดในหางเทาเซนเซอร์เนาะเซนเซอร์ข้างหน้าโบตามโบปีแน่นอนเนาะขัางเกียร์บางไหนเนาะอ่ะประกันจักประกันสีหายทุกชั้นเนอะว้าวมเหมือนข้างไหนเนาะ แสนไปหน่อยนะพวกแสนหาหมื่นบาทเนาะโดดจน,นเดิมเป็นเกียร์กวปุ๊กตัวผ่านเด้อโอตามโบปีแน,น่นอนครับประกันหายโดนะครับเนาะสังเกตหนอตตัวตัวยัยงดูน้ำเริ่มเนาะสังเกตตรงไหนด้อ บล็อกเดิมๆจากเขางานเานด้สตุกานเดอร์โบปีแน,น่นอนครับเบื่อทางไหนเนาะสภาพทางนั้งเนาะ มีไมเ้อทุกท่านเด้อสภาพแปปลายเก้าบเปอรเนต์นาะงามหมดมือซองในหานห้า,าตำติแน่นอนเะปีซองปจิหาเด้อสมารถสังเกตได่เนาะสองปจิหาเด้อทุกาน ต่อโมบีแน่นอนบอกลุ่นเริ่มจากข้องงานเดอ้อตาลางจะเป็นใส่ตาขอบลำแห่งงามนะทุกท่าน ขั้นนี้เป็นเกียร์กระปุกอ่าตัวกระเทยเด้อสีเก๋และสีคุ้นสีเพิ่มคุณเพิ่มนั่นเอาเนาะติดเอาโมเตอร์โมบีแน่นอนครับเระกันให้รถในหาเนาะงมีรายดุนได้ราคารายยี่ห้อรายสิน้าเนอะจากสองจุดสองหกสปีดได้ทุกท่าน ประหยะัดธรรมนเนาะเป็นจักกรส่วนทานใดที่้นใจกก่ย่าลืมตกไครสบายดีนเขาอะไรเด้อรถในหันถ้ามีไรดุนไรราคาไรย,ยังห่องได้สเลย,ยโอเคเดี๋ยวามาฟังเสียงเนาะ เสียนเนียนเนียบไม่แห้งเด้อยาธิพัีนเพิงสุดท้ายโอเคเดี๋ยวมาเบิ่งเสียงจากเนาะเนียมเนียบเลยทุกทาเน้อเสียง ตัวยังอยู่ตรงเริ่มเนาะบทันแก่ท่านมาทุกอย่างตั้งเกตตรงไหนเนาะบทมบูปีนแน่นอนไฟไม่ไหมเ้เนาะแสงเ,เ,เงียบเนาะแอร์เย็นทุกทัน ตัวไรบรุคาบภาในฮอสิกไฮเดรคานเดอ้อห,หาเห็ีดง่ามต้นใจไก่จะรืมอสักท่าสบายดีนเขามามล่ยได้ทุกชาเนลดใหม่ใหม่ง่ามก็จะขอดเดนเจอร์ซีประตูเนาะตัวสูงเกียรกับบุตทุกเดแนปี2 1เนาะราคาติดอยู่หกแสนห้าหมื่นบาทราคาหนีสมัรถต้องกันได้เนาะหอกเบียต่ำๆใจสดใจพนไดหลอกเบียดซุตำตำตำจนจุดเก่าเพ่อเมได้ดทุคนลหารติดต่อมาได้ทุกานอ